น่าจะหาฟืนมานะ อ้าว เฮ้ย เหมือนว่าจะมี ลูกของคนของท่านที่ออกมาจากเมืองลับแลนะพี่สินะ เหมือนจะเดินออกมานะ เฮ้ยเนเนเพออ่ะ โอ้มาฉี มาเหรอ น้องมีไหมอ่ะ ไม่มีเลย ว่าผมถามนะว่า พ่อท่านเนี่ยสบายดี สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับพบกับผมเอก AEK นะครับ ก็วันนี้ผมเนี่ยตั้งใจจะขึ้นไปที่ทางเข้าเมืองนะที่ รอบที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยได้ไป เจอมีดนะ ที่ผมเนี่ยไปออกตามหา คนเมืองลับแลนะเพชฌฆาตเมืองลับแลนะที่เอามีดเนี่ยผมเนี่ยไปเจอมีดของแกนะตกอยู่ ในป่าลึกด้านบนนู้นเลยนะ ก็วันนี้ผมเนี่ยจะขึ้นไปดูเพราะเมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยให้เล็กเนี่ยขึ้นมา เอามีดเนี่ยมาให้ท่านคืนนะ ก็ไม่รู้ว่า ท่านจะออกมาหรือเปล่านะแต่ว่ามีดเนี่ยผมเป็นคนไปเจอมาเองนะ แล้วก็เดี๋ยวลองไปดูว่ามีดเนี่ยท่านเนี่ย อยู่อยู่ที่ท่านหรือเปล่านะเพราะเห็นว่าเล็กเนี่ยเอาขึ้นมาให้ละเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปเยี่ยมท่านดูนะเห็นว่าท่านเนี่ยอาการหนักอยู่นะ ก็ได้รับบาดเจ็บเห็นโอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี งั้นเดี๋ยว เราเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปกันเลยดีกว่านะก็เดี๋ยว ฝากผมเนี่ยขอฝากติด ฝากเข้าไปติดตามเพจให้ผมด้วยนะเพจเอก AEK นะครับ ก็เข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะโอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปก่อนโอเคไปไปเจอกันหมดเลย ก็โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี ตอนนี้ผมมาเนี่ย ใกล้ถึงแล้วนะ ทำไมผมรู้สึกมัน เหมือนในกล้องเนี่ยเหมือนจะมืดๆยังไงไม่รู้นะ ก็เสียงเสียงไงไม่รู้ดังมากเลยตอนเดินขึ้นมาเนี่ย เหมือนเสียงในกล้องเนี่ยจะดังมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเสียงอะไร แล้วหน้าจอผมเนี่ยเหมือนแบบ ดับยังไงไม่รู้นะ นี่ก็ยังไม่ได้มืดนะ ก็ใกล้ถึงแล้วนะ ที่ตรงนี้นะพี่พี่ซีนะตรงข้างหลังนี้นะที่ มีทางเข้าเหมืองลับแลอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้มีใครออกมาหรือเปล่า เหมือนว่ายังไม่มีใครออกมานะ เดี๋ยวลองเดินสำรวจแถวนี้ดูก่อนนะ <coughs> ก็ที่ผมดูในคลิปเนี่ยเล็กเนี่ยได้เอามีดกลับมาคืนท่านเนี่ยตรงนี้นะพี่พี่ เอฟ ซี นะเนี่ย ตอนนี้ท่านเหมือนจะไม่กลับมานะ ผมเนี่ยขอนั่งพักแถวนี้ก่อนแล้วกัน โอเคผมตั้งกล้องแล้วก็นั่งพักแถวนี้ก่อนนะ ก็โอเคครับพี่พี่เดี๋ยวผมเนี่ย จะนั่งพักรอตรงนี้ก่อนดูสักพักหนึ่งนะว่าท่านเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะ ตอนนี้น่าจะเป็นเล็กเนี่ยน่าจะหาฟืนมานะ อ้าว เฮ้ย เหมือนว่าจะมี ลูกของคนของท่านที่ออกมาจากเมืองลับแลนะพี่พี่นะ เหมือนจะเดินออกมานะ เฮ้ยเนเพื่อ เนเพื่อ ฮัลโหล โห เมื่อกี้ก็ไม่ทันได้เห็นนะผมเนี่ยเดินไปหาดูฟืนนะ กอไฟตอนนี้ฝนตกเฉยเลย เฮ้ย เมื่อตอนขึ้นมาเนี่ยอากาศยังร้อนอยู่เลยนะ ผมเนี่ยลองไปนั่งคุยกับ ท่านลูกของท่านดูนะ ว่าพ่อท่านเป็นไงบ้างนะ แล้วก็จะถามหาเพชฌฆาตจากเมืองลับแลด้วยว่า อาการเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ลองถามดู เนเพื่อนโอ้มาฉี โอ้มาเหรอ น้องมีไหมอ่ะ ไม่มีเลย ก็ผมถามนะว่า พ่อท่านเนี่ยสบายดีไหมแล้วก็ท่านเนี่ยกินน้องเนี่ยกินข้าวหรือยังนะน้องก็บอกยังไม่ได้กินนะ เดี๋ยวลองถามน้องดูนะว่า ทำไมน้องเนี่ยออกมาจากประตูนี้นะออกมาได้ไงออกมาทำไมนะเพราะว่าช่วงนี้อันตรายนะลองถามน้องดูนะ แล้วนี่นี่ท่านอยู่มือนั่นเหรอ อ๋อ ก็ น้องเนี่ยบอกว่า พอท่านเนี่ยให้มาเฝ้าประตูนี้ไว้นะดูว่ามีใครเข้าไปหรือเปล่านะแต่ว่าน้องเนี่ยเดินออกมานะ ก็เพชฌฆาตนั่นน่ะได้รับบาดเจ็บดูว่าออกมาเฝ้าประตูไม่ได้นะ ก็มีอีกเพชฌฆาตหนึ่งก็ไปฟังอีกฝั่งหนึ่งนะประตูอีกทางหนึ่งที่อยู่ทางด้านนู้นนะพูดเล็กเนี่ยจะไปทางนู้นนะผมสันนิษฐานนะพอเล็กเนี่ย ผมไม่เจอขึ้นมาเลยนะ ก็ไม่ได้คุยกันด้วยว่าแต่ผมเนี่ยต้องลองโทรถามดูนะเดี๋ยวกลับลงไปนะผมจะถามว่าเล็กเนี่ยไปไหนผมว่าใจทางน่าจะไปอีกทางหนึ่งนะ เลยนะโอมาเหรอโอมาเดี๋ยว โอมา อ๋อ ก็ผมเนี่ยไม่ได้เอายากันยุงมาด้วยนะวันนี้ว่าติดหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อน ว่ายากันยุงเนี่ยไม่ได้ติดมานะ ผมว่าน่าจะเอาออกวันที่ ผมเนี่ยไปตามหาเล็กนะ น่าจะตกหายวันนั้น เนี่ยตีเหรออยู่ที่ไหนตีเหรอ ตีเหรอ ตีเหรอ อ๋อ ก็ผมถามน้องว่า รู้ได้ไงว่าผมมานะเห็นได้ยินว่าผมได้ยินเสียงผมนะตอนผมเดินไปเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนมานะ น้องเลยเดินออกมาดูนะ น้องเนี่ยได้ยินนะเพราะว่า น่าจะอยู่หน้าเนี่ยแหละเพราะว่า พ่อท่านเนี่ยบอกว่าคนที่เหมือนรับแรงเนี่ยบอกให้ท่านให้น้องเนี่ยมารอดูว่ามีคนแอบเข้าไปหรือเปล่า มีคนลักลอบเข้าไปหรือเปล่านะ นี่นะ น้องมีชีน้องมีชี อ่าเอามีเหรอ น้องกูละไงเนี่ย ผมถามน้องว่ากินข้าววันนั้นน้องบอกว่าไม่กินนะ น้องก็บอกน้องยังไม่หิวนะน้องน่าจะกลับไปหากินที่นั่นแหละ ผมก็คิดว่าถ้าน้องหิวเนี่ยผมเนี่ยจะกลับไปหาซื้อข้าวมาให้น้องหรือว่ากลับไปเอาข้าวมาให้น้องกินดีกว่าแต่น้องบอกน้องไม่กินนะ น้องจะกลับไปหากินที่ด้านในด้านบ้านที่บ้านนะก็น้องเนี่ยได้ยินเสียงผมนะเมื่อกี้นะว่า ผมเดินไปตรงนั้นเหมือนน้องได้ยินว่าเหมือน น้องเรียกเหมือนมีคนจะมานะน้องเลยเดินออกมาดู ก็คิดนะ ท่านเมืองลับแลน่าจะบอกไว้แล้วแหละว่าอาจจะมีคนมานะคนที่เคยช่วยเหลือเนี่ยอาจจะมาเที่ยวมาเยี่ยมหานะให้น้องเนี่ยมาบอกน้องได้บอกผมแบบนี้นะเมื่อกี้เนี่ยว่าพอท่านให้บอกแบบนั้นนะว่าให้มาเฝ้าดูว่าเผื่อมีคนมาแล้วก็ จะได้ช่วยบอกให้นะว่า ใครไม่ท่านเนี่ยไม่สะดวกที่จะมานะเดี๋ยวให้น้องเนี่ยมาบอกว่า ท่านเนี่ยอยู่ข้างในก็สบายดีนะ ให้น้องมาคอยบอกคนที่ผ่านไปผ่านมาคอยมาหาท่านนะเพราะเมื่อวานเนี่ยเล็กเนี่ยได้เอามีดมาให้เพชฌฆาตนะไม่รู้อาการเป็นยังไงบ้างนะ ถามแล้วน้องอาการก็ดีขึ้นนะแต่ก็ยังเจ็บอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมก็อยากจะเข้าไปดูนะแต่ว่า ผมว่าน่าจะเข้าไปยากนะพอมากับน้องแค่แอบเข้าไปนะผมว่าผมกล้าเข้าไปแต่ว่าถ้าอยู่กับน้องเนี่ยผมเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าเอานะจะโดนน้องเนี่ยจะโดนว่าเอานะเขาแอบเข้าไปเนี่ย ผมเลยน่าจะไม่เข้าดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันวันอื่นนะ ตอนเนี้ยเหมือนว่าฝนเนี่ยจะกำลังจะตกนะพี่พี่ เอฟ ซี นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องเนี่ยกลับเข้าไปใน ในเหมืองเลยดีกว่านะเพราะว่าฝนตกละ ไม่รู้ว่า จะตกหนักหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เริ่มปล่อยๆลงมาละ แล้วยังมาถ่ายล่ะ อยู่นี่อยู่นี่ก็อยู่นี่ อยู่นี่ อะไรเนี่ยครับอยู่นี่ น้องเนี่ยจะกลับแล้วนะพี่พี่ซีนะน้องบอกน้องเนี่ยจะกลับเข้าไปแล้วเพราะว่าฝนเนี่ยตกแล้วเดี๋ยวน้องเนี่ยกลับไปหาให้กินกันนี่ ใช่ป่ะท่าน ไทยเกียร์ น้องจะได้เดินทางกลับไปแล้วนะพี่ติด ก็เดินหายไปละ โอเค ก็ น้องเนี่ยได้เดินทางกลับเข้าไปในเมืองแล้วนะพี่ตีนะ ผมก็ได้ถามไปแล้วนะว่าหลายถามไปหลายเรื่องละ ก็น่าจะได้บทสรุปแล้วว่า น่าจะ แบบน่าจะปลอดภัยดีนะ ที่ผมไปเจอมีดเนี่ยมีรอยต่อสู้เหมือนเป็นน่าจะไม่ใช่รอยต่อสู้นะน่าเป็นเหมือน รอยที่แบบว่า ท่านเนี่ย ท่านเพชฌฆาตเนี่ยได้นั่งดูนะ นั่งเหมือนได้แอบพักแอบอะไรสักอย่างนะแล้วก็ทำมีดตกเอาไว้นะ ผมเนี่ยขึ้นมาก็ต้องระวัง ไอ้ หมอผีตัวนั้นนะ เพราะว่ามันได้ทำร้าย เพชฌฆาตด้วยนะโอ้โห เสียดายมากเลยนะยังไม่เจอตัวมันนะไม่รู้ว่ามันเนี่ยไปกบดานที่ไหน พอที่ผมเนี่ยน่าผมเนี่ยได้ไปถ่ายให้ดูแล้วนะ จุดที่ มันเนี่ยทำพิธีแล้วก็ ท่านเพชฌฆาตเนี่ยได้ยินเสียงแล้วก็น่าจะไปจัดการมันนะตรงด้านล่างด้านนู้นเลยนะ ฝั่งด้านล่างฝั่งนู้น เดินลงก็ลำบาก น่าจะไม่ออกมาแล้ว โหท่านเข้าไปเนี่ยฝนก็หยุดตกเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าฝนเนี่ยปล่อยลงมาใหญ่มากเลยนะ ว่าเหมือนแบบ ดูดิ ดูรอยฝนนะ เคี้ยวฝนจะตกแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ดูดิอากาศโอ้โห ทำไมแต่ว่าฝนยังไม่ตกเฉยเลยนะ ก็ ผมเนี่ยก็บอกแล้วนะว่าถ้าท่านกลับไปถ้าไปเจอท่านเนี่ยก็บอกว่าผมเนี่ยมาหานะ ว่าผมเนี่ยมี ก็อยากเข้ามาแวะเข้ามาเที่ยวหาแกนะเพราะว่าเห็นว่าแกเนี่ย ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาถามหาอาการแกนะว่าแกเนี่ยดีอาการดีขึ้นหรือยังนะ เดี๋ยวรอดูสักพักว่าท่าน ว่าท่านเนี่ยจะออกมาหรือเปล่า ผมบอกถ้าเจอท่านเนี่ยถ้าเจอก็ก็บอกด้วยว่าผมมานะ ผมว่าจะอยู่อีกสักพักหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าฝนเนี่ยหยุดไปแล้ว รอดูว่าจะออกมาหรือเปล่าเนาะ โอ้เหมือนวันที่ผมเนี่ยไอ้วันที่ผมไปออกไปตามหาท่านเพชฌฆาตเนี่ยเหมือนว่า ของในกระเป๋าเนี่ยจะหายไปไหนหมดไม่รู้นะไม่รู้ว่าตกหายไปตอนไหน หายไปอะไรอย่างมากมีดผมก็ตกหายนะหนังสติ๊กก็ตก แล้วก็พวกยากันยุงพวกไฟแช็กเนี่ยตกหายหมดเลย พอกลับไปถึงบ้านดูกระเป๋าเนี่ยก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวต้องไปซื้อมาใหม่นะ ไม่รู้ว่าตกหายไปที่ไหน จะเดินขึ้นไปดูก็ไกลมากเลยนะฝั่งด้านนู้นแล้วมันอันตรายด้วย เดี๋ยวค่อยหาซื้อใหม่ดีกว่านะ นี่ ผมมาเมื่อกี้ผมก็ลืมเลยว่าไฟแช็กเนี่ยมันตกหายเลยไม่ได้หยิบมาใหม่เดี๋ยวไม่ได้ซื้อมาใหม่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ นั่งรอตรงนี้นั่งพักตรงนี้ก่อน แต่ว่าถ้าไม่มีใครออกมาจริงๆเดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะเดินทางกลับเลยนะ ก็ไม่รู้นะพี่ๆตีนะว่าจะมีใครออกมาอีกหรือเปล่านะ แต่ก็อยากจะเจอท่านเหมือนกันนะท่านเพชฌฆาตนะเพราะว่าผมเนี่ย เป็นคนเจอมีดของท่านด้วยแล้วก็ท่านเนี่ยน่าจะ อยากจะผมก็อยากจะคุยกับท่านเหมือนกันนะว่าทำไมมีดท่านเนี่ยไปตกตรงนั้นนะแล้วก็ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยไปโดนอะไรมาบ้างนะก็อยากจะถามแกนะ ผมเนี่ยก็ยังไม่เจอ ไอ้รูปลักษณ์ของไอ้ หมอผีตัวนั้นจริงๆเลยนะยังไม่เคยเจอเลยนะ ตอนนี้ยังผมเนี่ยยังไม่เจอสักครั้งเลยเล็กเนี่ยน่าจะเคยเจอแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตัวผมเนี่ยยังไม่เคยเจอสักครั้งเลยนะ ก็อยากจะเจอแล้วก็อยากจะจัดการมันเลยนะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยเป็นรูปร่างเป็นยังไงแล้วก็ยังไม่เคยเจอตัวมันเป็นๆเลย ถ้าผมเจอเนี่ยผมสาบานเลยว่าผมเนี่ยจะจัดการมันนะ ถ้าเจอเนี่ยผมต้องจัดการมันแน่นอน ไม่รู้ว่า ลูกของท่านเนี่ยกลับไปถึงหรือยังนะถ้ากลับไปถึงเนี่ยน่าจะบอกนะว่าผมเนี่ย รออยู่ตรงนี้นะ ก็ผมบอกว่าผมจะนั่งรออีกสักพักหนึ่งนะถ้ายังถ้าไม่มีใครออกมาแล้วผมก็น่าจะกลับ ลูกท่านก็เลยกลับไปก่อนนะบอกลูกของท่านบอกว่าจะถ้ากลับไปเจอพ่อเนี่ยจะ บอกให้ออกมานะให้ว่าผมรออยู่นี่นะแต่ว่าไม่รู้จะออกมาหรือเปล่าเพราะท่านเพชฌฆาตไม่น่าจะออกมาไหวนะผมว่าออกมาก็ไม่น่าจะออกมาทางนี้ละ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนละ เดี๋ยวผมลองจะลองเดินไปเรียกดูนะว่าจะมีคนออกมาหรือเปล่า ท่านครับ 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 ก็ผมเนี่ยได้ตะโกนเรียกไปดูแล้วนะ ก็ถ้าได้ยินเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเนี่ยต้องมีคนออกมาอีกแน่นอน ถ้าได้ยินเนี่ยเพราะผมก็ เล็กเคยบอกผมว่าให้ลองตะโกนเรียกดูนะ ถ้าท่านได้ยินเนี่ยท่านออกมาแน่นอนนะ ผมก็เลยลองตะโกนเรียกดูก่อนนะว่าจะมีคนออกมาหรือเปล่า ต้องรอดูกันนะว่าจะมีคนออกมาหรือเปล่านะแต่ว่าเล็กบอกว่าถ้ามาเนี่ยลองตะโกนเรียกดูเลยได้เลยต้องมีคนออกมาแน่นอนถ้ามีคนเฝ้าเนี่ย ผมว่าถ้ามีก็น่าจะเป็นลูกของท่านนะที่ออกมานะ ลูกของท่านเนี่ยผมก็ เขาก็คุยกับผมนะผมผมก็คิดว่าน่าจะกลัวแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาไม่น่ากลัวผมแล้วเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมมากับต้นกล้านะ ผมก็คุยกับต้นกล้าแล้วก็อยู่ๆก็รีบหนีวิ่งผมเข้าไปเลยพอออกมารอบเนี้ย เขาก็จำบอกว่าจำผมได้แล้วนะเมื่อกี้เนี่ยน้องเขาบอกจำผมได้แล้วที่ผมเนี่ยเคยเอาข้าวให้น้องกินนะแล้วก็เคยช่วยเหลือพ่อแกนะที่ ผมเนี่ยเอาแกเนี่ยเอาพ่อให้เอาแกเนี่ยไปหาเจอกับพ่อนะที่เล็กเนี่ย พาพ่อแกเนี่ยมาหานะ ก็ยังดีนะที่ว่าจำยังจำผมได้นะก็ยังคุยกับผมนั่งคุยกับผมอยู่นะถ้าจำผมไม่ได้เนี่ยน่าจะวิ่งหนีเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็น่าจะไม่ได้คุยกัน เมื่อกี้ก็บอกว่าจำผมได้ละผมก็โอเคถ้าจำผมได้ก็ดีนะ ผมก็ไม่ได้ถามนะเขาบอกอ๋อจำได้แล้วนะ เขาก็พูดภาษาแบบภาษากะเหรี่ยงเขาบอกโอ้ยจำได้แล้วนะ เหมือนว่าผมจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะข้างใน ดังเหมือนจะดังมาจากฝั่งด้านนู้นเลย หูน่าจะแว่วนะ ก็ถ้าไม่มีใครออกมาเนี่ยผมเนี่ยน่าจะขอตัวเดินทางกลับแล้วแหละพี่พี่ซี ก็เดี๋ยว ผมเนี่ยจะลองเดินลงไปดู ไอ้ฝั่งด้านล่างนี้นะที่ หมอผีเนี่ยได้ทำพิธีนะไม่รู้ว่าจะมีใครมาหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองเดินลงไปดูนะว่า มีใครเนี่ยมาทำพิธีหรือเปล่าแต่ว่าผมน่าจะไม่ถ่ายแล้วนะน่าจะลองเดินไปดูเฉยๆว่ามีใครมา ทำอะไรหรือเปล่ามีคนมาอาศัยอยู่แถวนั้นหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เหมือนฝนเนี่ยเริ่มตกลงมาอีกแล้ว ผมเนี่ยน่าจะเดินเดินทางกลับไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดิน ลงไปไอ้ทางที่ เจอมันได้ทำพิธีเอาไว้นะ ร่องรอยนะแต่ว่าจะไม่น่าจะถ่ายละ นี่ฝนเริ่มตกลงมาละ โอเค โอเคครับพี่พี่เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะ ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะพี่พี่ซีนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะ ว่าผมเนี่ยน่าจะรีบเดินทางกลับก่อนเพราะฝนจะเริ่มตกละ น่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วแต่ถ้าว่าผมเจอเลยนะผมอาจจะถ่ายให้ดูนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยนะ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับครับผมสวัสดีครับ